ใส่ลงไปไหมครับ ป้าชื่ออะไร
ป้า
ครับ ชื่ออะไร
นี่
มิ สรุปว่าตอนนี้ผมคงต้องรอในการเปลี่ยนล้อ รถที่ผมโดยสารมาเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเกิดเหตุ ยางรั่ว นี่ครับรสชาติแห่งการเดินทางรั่วแล้วครับ โอเค เขาไม่ว่ากันนะถึงช้าหน่อยก็อาจจะถึงนั่นแหละนะ ถึงไหนถึงกันอยู่แล้วครับ นี่คือสีสันบรรยากาศในการเดินทางอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในการเดินทางทุกทริปที่ผ่านมาครั้งนี้ครับ รวมถึงครั้งนี้ด้วยครับ โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง รถเดินทาง โอเค เขาก็จะมีรถที่ ชวนให้กันทำบุญครับ ก็เดี๋ยวเราก็ทำบุญกันไป Thank you เราก็ไม่รู้ว่าเขามา ทำบุญอะไรที่ไหนนะ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าหน้าเส้นทางการเดินทางก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะ ก็จะมี การเรียกอะไรทำบุญ
รถหายแล้ว
ตอนนี้รถหายไปแล้วนะครับ <laughs> ไปปะยางครับ รถไปปะยาง ตอนนี้ก็เป็นประมาณ 4:30ครับ นักเรียนเขาก็กลับจากที่โรงเรียนมาแล้วการแต่งกายของนักเรียนก็น่ารักครับ ก็ ผมจะไม่พยายามไม่ถ่ายสถานที่ราชการก็แล้วกัน แต่ว่า โอ้สวยมาก นะโอเค แล้วก็แต่งกายเขาจะใส่ชุดเสื้อสีขาวแหละ แต่ว่าจะเป็นผู้ชายก็เป็นกางเกงขายาวสีเขียว แล้วก็ผู้หญิงก็น่าจะเป็นผ้าซิ่นสีเขียวเช่นกันครับ ดูน้องคนนี้เห็นไหม นี่ครับชุดนักเรียน โอ้ อันนี้คือฟาส9ยังอายนะครับขับรถ สุดติ่งอ่ะ ใครจะเดินทางมาที่ พม่าแล้วก็เจอถนนแบบนี้พี่เขา คือฟาส9ยังอายอ่ะพูดตรงๆ น่าจะเป็นโบสถ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ เนาะ ฝนก็ยังพรำไปเรื่อยๆครับบนถนนเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับถึงแม้จะเป็นถนนลาดยางแต่ก็อย่างที่พูดไป เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมากแล้วก็รถที่นี่พังบ่อยมากก็ไม่แปลกใจนะไม่แปลกใจครับ อ๋อนี่ศาสนาพราหมณ์เขา ฮินดูอะไรประมาณนั้นแหละนะ บ้านช่องของเขาก็บางบ้านก็ทันสมัยละแต่ว่าจะออกแบบคล้ายๆกัน นะออกแบบคล้ายๆกัน บางต้นบางหลังก็ดูครับ ฝนตก พรำเลยตอนนี้นะช่วงเวลาประมาณ4 โมงกว่าซ่อมรถเสร็จ นะก็โชคดีที่ร้านป่ายางเขาไม่ค่อยไกลเท่าไหร่จากจุดพักรถนะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถ เดินทางได้ ไวกว่าที่คิดนิดนึงนะ ผมอาจจะจับมุมกล้องของผมนี้มุมเดียวแหละเพราะว่าอีกพื้นที่หนึ่งผมอาจจะมองให้ได้ชมอาจจะไม่เห็นมุมกล้องเท่าไหร่ตอนนี้ฝนตกเลยครับแล้วก็บอก
เราเยอะกว่า
เมื่อกี้จุดพักรถ ก็จะเป็นครึ่งทางระหว่าง แม่สอดมาหาอย่างมะละแหม่งครับ ตอนนี้ก็เลยจุดพักรถเดินทางมาได้ประมาณสัก 15-20 นาทีละ แล้วก็มาเส้นทางร่วมทางแยกตรงนี้ครับ เลี้ยวเข้าไป ทางเส้นหลักมีปัญหาครับเลยเลี่ยงมาที่ถนนซอยรองครับขนาดทางหลักยังขนาดนั้น ทางรองจะขนาดไหน ก็ลูกลังครับทางลูกลัง บ้านก็ลักษณะก็ เหมือนทรงเดียวกันเลย
เป็นลบเป็นแสง
เขาหลบกันทำถนนแหละ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกเลยฝนตก ได้บรรยากาศเหมือนกับการเดินทางครั้งก่อนเลยครับนี่แหละคือความลำบากที่สุดณทริปช่วงเดือนที่ในการเดินทางไปยัง สถานที่ต่างๆนะครับเลือกเอาครับ ว่าจะเดินทางในแนวเดียวแนวไหนดี แนวไหนดี โอ้ดูครับรถ โอ้แล้วก็ ต้องเปิดหน้าต่างครับแล้วก็แขนเห็นไหม รถขับสองนะครับรถขับสอง รถขับสองก็อย่างเงี้ยครับขับรถ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงฟาสเก้ายังไงพูดตรงๆอ่ะพูดตรงๆอ่ะ ไปเลย นี่ครับ แล้วก็หนทางก็ไม่ค่อยดีอ่ะทางก็ไม่ค่อยดี เพื่อนไม่รู้ว่าจะเห็นภาพ ที่นี่ไหมนะครับกล้องผมอาจจะไม่สู้นะฮะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่ค่อนข้างที่ใหญ่ใกล้จะถึงนะ น่าจะเป็นแม่น้ำอะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจสารวินก็ไม่น่าจะใช่นะ ฮะ ไม่ใช่นะ เหรอ น้ำขาน้ำขาน้ำอะไรไม่รู้
น้ำแดงสีเกียง
สีเคียง ถึงแยกที่จะถ้าเลี้ยวขวาไปพานหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะเนี่ย
นี่ไปเชียงใหม่ครับ
ไปเชียงใหม่แหละครับ ก็เป็นเส้นทางเส้นหลักแล้วนะครับทางแยกไม่รู้ว่าจะยังไงจอดรับครับ อันนี้อยู่ที่ไหน เป็นทางร่วมทางแยกที่จะไป อะไรสักอย่างเป็นจังชั่นเห็นป้ายด้านหลังว่าพระอาน ป้ายว่าพระอานแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเส้นทางอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็ตรงนี้ครับที่กล้องจับไปอาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับ น่าจะเป็นใครที่เดินทางมาตามแยกหลักๆก็จะมี เอานะปั๊มน้ำมันวะ ตามแยกหลักๆก็จะมีรถประจำทางหรือว่ารถโดยสารที่มาประจำทางอยู่ที่สามแยกหรือว่าอะไรนะคิดว่านะครับแต่ว่าแยกตรงนี้ก็มีนะฮะรถโดยสารก็จะเป็นลักษณะของเหมือนกับว่ารถตู้เขาเรียกว่ารถเหมือนรถแวนของบ้านนะครับ นะตอนนี้ก็เริ่มเดินทางเข้ามายังที่อะไรแล้วอ่ะผมอ่านไม่ออก ก่อนที่เข้ามาในเมืองตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะถนนก็จะดีหน่อยนะครับ ดีกว่าเดิม ถนนก็ดีกว่าเดิมหน่อยแล้วก็บ้านช่องห้องหอก็ตามสภาพเลยเห็นไหม ก็เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวของที่นี่ก็คล้ายๆเหมือนกันแต่ว่าบ้านบางหลังก็ยังเป็น มุงด้วยไม้หลังคา มุงด้วยไม้มีทั้งใบต้นตาลอะไรด้วยนะ มุ่งหน้าเข้าสู่เมาะลำไยครับเดินทางข้ามสะพานข้ามแม่น้ำที่ เมาะลำไยครับจากการเดินทางมาครั้งนี้ครับจากแม่สอด ข้ามสะพานนี้ไป ดูแม่น้ำแห่งนี้ครับก่อนที่จะข้ามไปยังฝั่งของ Mawlamyine หรือว่ามะละแหม่งครับสะพานเป็นสะพานเหล็กสะพานแขวนนะครับ ดูครับโอ้สุดยอดแล้วก็จะขับไวไม่ได้เพราะว่าพื้นเป็นพื้นเขาเรียกว่าเป็นเหล็กตีนเป็ดนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสวยมากโอ้ยดูสุดยอด
กล้องของเรา手机啊。
กล้องเดี๋ยวกล้องวางไหนครับ โอเคนะมาดูฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็สวยนะ ผมไม่แน่ใจว่าที่กลางแม่น้ำเขามันเป็นเส้นเป็นสายตรงนั้นนะผมไม่แน่ใจเขาวางอวนวางอะไรไว้หรือเปล่านะครับแต่ว่าวิวบรรยากาศที่ สะพานแห่งนี้นี่ผมว่าคิดว่ามันสวยมากนะหลายๆที่ผมผ่านมาบางทีผมจับกล้องทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ว่ายอมรับว่าพลาดหลายที่มากครับเพราะว่าสวยจริงๆนะธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้วก็วิวสวยๆแล้วก็วิถีชีวิตที่สวยๆครับฝากภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันที่นี่การเดินทางมาอย่าง Mawlamyine หรือ Mawlamyine ครับ เป็นอีกสะพานนี้ก็เข้าตัวเมืองของ มะละแหม่งนะครับทาง channel ครับ ที่ผ่านด่านมาก็เขาจะ หลังจากที่แยกตรงนั้นนะครับก็จะมี ด่านนะครับด่านตรวจแล้วก็ คนที่ขับรถโดยสารก็อาจจะส่งอะไรส่งใบเสร็จอะไรสักอย่างนะไม่รู้ก็เป็นอาจจะเป็นธุรกิจของเขานะครับเห็น เรียงข้างกันเต็มเลยนะฮะ ก็ เป็นที่แปลกตาแปลกใจสำหรับนักเดินทางพอสมควรแต่ผมอาจจะไม่ได้เก็บภาพมาให้ชมนะฮะ โอเค เดินทางต่อครับ ดูวิวสวยๆซะก่อนครับสุดยอดโอ้ นี่ สวย สวย ครับ
ไม่ชื่อ
สวยมากพี่เขาบอกโชเฟอร์เขาบอกว่าสถานที่นี้สวยมากสวยจริงๆครับสวยสมคำล่ำลือนะนี่คือฉากแรกที่ได้เดินทางเข้ามาอย่างที่ สถานที่แห่งนี้ครับอาจจะมีฉากต่อไปหลายๆที่นะครับอ๋อมีเจดีย์ด้านบน ชื่ออะไรพี่เจดีย์เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่ง
พยอง
โอเค โอเคครับผมจะไปหาข้อมูลชื่อแห่งนี้เพิ่มเติมแล้วก็จะอธิบายในคลิปไว้ใต้คลิปครับแต่ว่าตรงปลายของเจดีย์เนี่ยปลายของยอดเขาเนี่ยจะมีเจดีย์ ที่ เจดีย์อะไรไม่รู้ เนี่ยคือยอดเขาเนี่ยมีปลายมีเขาเรียกว่าเจดีย์มีอะไรเนี่ย
เขานอน
เหรอ
ทางเข้า
อ๋อนี่ทางเข้านะ นี่ทางเข้าครับทางเข้าอยู่ตรงนี้ แต่ว่าดูภายนอกแล้วสวยอ่ะเดี๋ยวต้องหาโอกาสมาเที่ยวที่นี่ให้ได้ครับ
วัด
มีวัดอ๋อวัดเขา เจดีย์อยู่ด้านบนดอนจะขึ้นไปบนเจดีย์ไหมก่อน <laughs> นะ แต่ว่าสวยมากครับสวยมากจริงๆอ๋อมีสระหนึ่งอ๋อเห็นตรงนี้มีหนึ่งยอดสองยอดละ น่าจะมี2-3ที่อะมั้ง สวยอ่ะ สวยมากสวยมากๆแล้วก็ชมวิถีชีวิตที่เขาเห็นจากท้องไร่ท้องนาจากบ้านครับ ตามข้างทางนะก็เห็นวิถีชีวิตที่อะไรที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันไปนะครับก็มีความสวยงามทั้งสถานที่ทั้ง วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมทั้งวิถีชีวิตนะ นี่คือรสชาติแห่งการเดินทางนี่คือ สุดยอดบรรยากาศด้วยนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ทุ่งข้าวที่เขียวขจีบางส่วนก็พลิกพื้นแผ่นดินสำหรับไถนาทำข้าวอะไรบางส่วนก็ หว่านอะไรกันแล้วนะครับ สวยครับสวย สวยมาก
วัวชน
เฮ้ยตอนนี้เปลี่ยนจากต้นตาลที่ขนาบสองข้างทางกลายเป็นต้นมะขามแล้วนะครับ
แม่นเหรอ
ใช่ไหมไม่แน่ใจว่าต้นมะขามหรือเปล่า
จามจุรีเหรอไม่ตัวเร็ว
ไม้จามจุรีไม้จามจุรีครับไม่ใช่ต้นมะขามแต่ดูคล้ายๆกันเมื่อกี้ ตาไม่ค่อยดีแล้ว
เนี่ยมีต้นมะขามสลับด้วย
โอ้วิวบรรยากาศที่สวยงามครับ แล้วก็ดูวิถีชีวิตเขาด้วยหาหญ้า เลี้ยงสัตว์ นี่ก็เป็นสะพานอีกจุด แต่ไม่กว้างเท่าสะพานรอบแรกที่ข้ามเข้ามา เข้าสู่ตัวเมือง ของเมืองมะละแหม่งจริงๆครับ Mawlamyine ครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์รูปหงส์ที่อยู่ตรงกลางวงเวียนตัวนี้ก็ เดินทางไปหาที่พักก่อนนะครับพอดีจองที่พักไว้หนึ่งแห่ง นะเดี๋ยวมาดูกันครับในระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โรงแรมที่พักก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนวุฒิมันจองโรงแรมลักษณะอะไรยังไงนะครับแต่เห็นเฉพาะแต่ห้องพักแต่ว่า ด้านนอกหรือว่าสถานที่ต่างๆนี่ยังไม่เห็นนะฮะ เดินทางมาเรื่อยๆครับขับรถไปเรื่อยๆมีร้านค้าร้านขายอะไรเยอะแยะมากมาย เอ๊ะน่าจะเป็นตลาดนะมีอะไรไม่รู้ครับ
วัดสวยวัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา พรุ่งนี้มา
ใช่ใจตลาดไหม ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัด
<coughs> เห็นแวบๆว่าขายพวกผักผลไม้พวกดอกไม้อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสถ้าลงจากโรงแรมมาก็จะมาดูครับ เราไม่รู้ว่าโรงแรมที่เราเช่าอยู่นั้นมาอยู่ตรงไหนแต่ว่า โชเฟอร์เขารู้จักทางนะ ดูครับสามแยกสี่แยก อะไรก็ว่ากันไป
မရောက်ဘူးလားမရောက်
ก็หลากหลายครับพาหนะที่บรรทุกมีทั้ง3ล้อปั่น3ล้อเครื่อง รวมถึงไฮไลท์ที่อยู่ด้านหน้าด้วยดูดีครับ อาจจะเป็น ม้าหรือเปล่า หรือว่าล้อ ก็ไม่รู้
တလမ်းမရှိရ
นะ
ဟုတ်
ก็หลากหลายดีครับ ดูโอ้มีโอกาสได้เห็น เกวียนเก่า อ๋อนี่
รถม้านะไม่ใช่มีแต่ที่ลำปางนะ ที่นี่เป็น
ก็ใครอยากเห็นรถม้านอกเหนือจากที่ลำปางแล้วก็สามารถมาดูได้ครับที่มะละแหม่งแห่งนี้ครับ
นี่ประจำวันของ
ดูสะพาน ก็หลากหลายดีครับชมไปเรื่อยๆครับ
คนนี้เปล่าแฟนเขาอ่ะเขาบอกเขาจะมาหาแฟนบ้านเขาอยู่ ที่ไหนนะ ที่นู่นนะ ที่ด่าน
โอเคครับ อ๋อหน้าบ้านเขาทำมีหม้อน้ำ สังเกตได้ซ้ายมือมีหม้อน้ำอะไรไม่รู้ แล้วก็อาจไม่รู้ว่าน่าจะคว่ำหรือเปล่าหรือว่าเป็นหม้อน้ำที่ดื่มได้หรือไม่แน่ใจ ทำซุ้มไว้เลยครับ แล้วก็ ตั้งหิน
หรือตอนเย็น
ตอนเช้า
ตอนเช้าโอเคเลย
เขาพูดได้นะโอ้ยมีอิฐมอน
5 โมง
5 โมงหมดแล้ว
5 โมงเรา
ตอนเช้าเริ่มกี่โมง
ตอนเช้า8 โมง
8 โมงขายของทะเล
คืออะไร
ตลาด โอเชียนมาร์เก็ตเมื่อกี้ เป็นของขายทะเล
หน้าโรงแรมโอเชียน
บริเวณด้านหลังนะ
ด้านหลัง
ใช่ครับเคยมาละ
นะ เคยมาละ
เดี๋ยวละฮะ
ผมเคยมาเมื่อ100 กว่าปีก่อนตอนเป็นเจ้าน้อยสุขเกษม
จำไม่ได้ หาเรื่อง
<laughs> ไม่รู้นะไม่รู้ครับ พอดีพูดคุยกับ พี่ขับรถเขารู้แหละว่า เส้นทางในการเดินทางเราไปตรงไหนตอนนี้เราอยู่จุดที่จุดตรงนี้ นี่คือส่วนหนึ่งที่เมาะลำไย นะถ้าดูบนแผนที่ครับ อาจจะตาลายหน่อยนะโอเค
เขาบอก Thanlwin ไม่ใช่ตาลาย
ไม่พอพูดถึงว่าถ้าผมมือมันสั่นอย่างเงี้ยผมจะตามองตารู้สึกว่าตาลายไปหน่อย ผมจะซูมดูใกล้ๆอันนี้คือบริเวณโรงแรมที่เราไปพักกันสำหรับคืนนี้ ไม่แน่ใจเรื่องอะไรต่างๆว่าจะเหมือน กับ รูปภาพที่เราเห็นหรือเปล่านะฮะ จุดนี้ครับ โรงแรม ทารวย
ตาล
ตาลวิน
ตอนรวย
ตาลรวย
รวย
ตาลรวยโฮเทลโอเคเจอกันในเส้นทางการเดินทาง
โมเทล
ไปยังโรงแรมรวมถึง สภาพอะไรต่างๆที่โรงแรมครับ
แม่น้ำ
โรงแรมที่เราจองในครั้งนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วครับแต่ว่าให้ชมบรรยากาศแม่น้ำที่นี่ซะก่อนนะไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำอะไรนะครับไม่ใช่สารวินหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าวิวบรรยากาศตอนเย็นณเวลานี้ครับเวลาประมาณ 6:30 เป็นวิวที่สวยมากครับสวยจริงๆนะฝากภาพให้เพื่อนได้ชมสักหน่อย เดี๋ยวจะมาเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศที่บริเวณริมน้ำริมแม่น้ำที่นี่แล้วก็ถ่ายทอดบรรยากาศที่สวยๆให้เพื่อนได้รับชมอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไปเก็บของอะไรเสร็จแล้วก็รวมถึงเช็คอินที่ hotel นะตาลวย hotel อีก นะ ไปดูครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ว้าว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  อ๋อโน่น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 สวย
อ๋อมันเป็นตึก
ที่โน่นเจดีย์อะไรครับพี่ ที่สายมือที่โน่นที่โน่นครับเจดีย์บนยอดดอย วัดอะไร ไม่รู้เหรอครับ
ครับ
ใจตะลันไหม
อันนี้เขา
อ๋ออ๋อครับ ฮะ
อันนี้
ถามป้าถามหน่อยเป็นตลาดเช้าใช่ไหม ตลาดเช้าตอนเย็นมีไหม
ตอนเย็นก็
ตอนเย็นเราต้องไปที่ไหน
ตอนนี้ก็ไม่มีละไม่มีละ
ไม่มี ผมเห็นตรงที่ริมแม่น้ำเขามีร้านที่มาวางขาย ตรงที่แม่น้ำครับ
ไหน
ที่ริเวอร์ครับ
อ่า ไปเที่ยวเหรอ
มี ที่นู่นที่นู่นมีอาหารขายใช่ไหมตอนกลางคืนนะครับ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าตรงนี้คือมีตรงตลาด
อืม ตลาด
ตรงนี้มีตลาดใช่ไหม
เอามี
ตลาด
กินข้าวกินข้าวกินอะไรก็ได้
หนึ่ง อ๋อกินอะไรก็ได้หนึ่งที่
อ่า
ตลาดมีกี่ที่หนึ่งที่ที่หนึ่ง
ตลาดชะ
ที่เดียว
ที่เดียวที่เดียว
ที่เดียวอ๋อที่เดียวอ๋อโอเคนะก็เป็นตลาดเช้า
นี่เนี่ยตลาดเช้าก็ตลาดเช้าก็
ครับ
อ่า หกหกโมง
6 โมง
หกโมง
6 โมงเช้า
ก็แอมหกโมงเช้าหกโมงเช้าก็
ที่นี่
ที่นี่ใช่เนี่ย
ที่
นี่ตรงนี้
อ๋อ ตรงเลย
ใกล้ๆเลย
ใกล้ๆคือ6 โมงตอนเช้า
เนี่ยใกล้ๆละ ตอนเช้า
อันนี้คือค่ำตอนเย็น
นี่ก็ทุกอย่างทุกอย่าง เช้าเย็น
ครับอันนี้ตลาดทั้งวัน
ตลาดทั้งวัน
ตลาดทั้งวันเลย
อ๋อโอเค
เข้าใจยากเนาะ
ตรงโน้นก็จะเป็น เดินทางไปที่ด้านหลังของโรงแรมอ่ะเขาจะมีตลาดที่เปิดทั้งวันแหละนะแล้วก็ส่วนตลาดเช้าเขาจะเดินทางไป ตรงด้านหน้าของโรงแรมเดินไปฝั่งนี้อีกนิดหน่อยนะผมก็ยังไม่รู้ว่าตลาดจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงแต่ตอนนี้พยายามไปเช็คอินที่ห้องก่อนแล้วเจอกัน ที่บนห้องครับไปดูห้องว่าจะเป็นยังไงนะโอเค
อ่าน
อ๋อพาสปอร์ตโอเค ทั้งหมดเลยครับ ทุกคน วัน ก็ไอ อย่างว่าพาสปอร์ตอ๋อ
อ๋อ
ฟรีพาสปอร์ตอ๋อโอเคฟรี ก็เช็คอินที่นี่ก็เดี๋ยวใช้พาสปอร์ตเป็นสิ่งรับรองไว้ที่นี่นะครับฝากไว้ที่นี่ นะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมที่นี่เราพักอยู่ที่ประมาณ 4,000 45,000 45,000 โอเคเรื่องร้อนนะร้อน45,000ตีเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ คืนละ900 บาทผมมากันอยู่3คนสำหรับ1ห้องต่อคืนก็คือ900 บาทใช่ไหม
ใช่900 บาทเป็นเงินไทยก็
900 บาททีนี้ก็เดี๋ยวจะไปดูห้องก่อนว่าจะมีลักษณะยังไงรวมถึง Wi-Fi จะดีอะไรหรือเปล่าแต่คิดว่าเป็นโรงแรมระดับ 3-4 ดาวก็น่าจะน่าจะมีอะไรที่ ครบครันด้วยเหมือนกันเดี๋ยวไปดูห้อง กันนะโอเคเดี๋ยวรอเรื่องแป๊บหนึ่งครับ อ่ะเดินทางขึ้นไปด้านบนได้ห้องเบอร์อะไรดอน
210
210ครับ210ก็คือชั้นน่าจะชั้น2แหละ ชั้น2ห้องเบอร์10แต่ว่าดีที่ไม่ใช่เป็นห้องเบอร์5นะ <laughs> คุณนะเพลงนี้ ก็น่าจะเป็นห้องแอร์แล้วมั้ง มี900 บาทสำหรับ นักท่องเที่ยวผมมา3คนต่อ1ห้องนะห้องใหญ่หน่อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วก็มี ห้องไหนเนาะนะ209 210เนาะห้องนี้ครับ
ห้องน้ำเลย ก็โอเค
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องก่อนสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็น แป๊บนึง
รับค่าที่ก่อน
รองเท้าก่อน โอเค thank you ครับ thank you very much อ๋อโอเค นี่เลย พอได้ ก็เป็นห้องพัดลมครับคลาสสิกมากก็มาที่นี่ตอนนี้เป็นโชคดีที่อากาศไม่ร้อน
เอ
เดี๋ยวให้ดูก่อน
มีห้อง A ด้วย
ไหนแอร์ ก็แอร์พัดลมไง
ว้าว
เดี๋ยวมาดูกัน โอเค วางกระเป๋าแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวให้กวาดวิว ดูรอบๆซะหน่อยนะ เปิดประตูห้องมาตรงนี้ แล้วก็ กวาดวิวให้เพื่อนได้ดู อันนี้คือห้องน้ำรวมใช่ไหม
ห้องน้ำรวม
เพดานสูงมากประมาณ3 เมตรครึ่ง
โอ้สี่
3-4 เมตร ดูเทียบท่านดอนกับ วุฒิหน่อยครับ ช่องเอาเตอร์น่าครับ <laughs> เอาเตอร์น่า สูงเพดานสูง4 เมตร แล้วก็มีแอร์อยู่ด้านบน1ตัวด้วย มีพัดลม ตรงนี้1ตัวนะ ในราคา900 บาทต่อ1คืน แล้วก็มีรหัส Wi-Fi ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเทสรหัส Wi-Fi ให้ดูแล้วก็มาคุยกันอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับห้องนอนคิดว่าน่าจะ กว้างน่าจะประมาณสัก 6-7 เมตรคูณ5 เมตร
สี่คูณอย่างน้อยก็4
ไปดูห้องน้ำห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะตรงนี้มีแยกโซนครับ เข้ามาผมชั้น2นะ ทีนี้ก็คือเข้าประตู อันนี้เลย ห้องน้ำมันแยกออกมาต่างหาก เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันครับ มาใช้ได้เลยชักโครกนะครับ ห้องน้ำมีชักโครก มี นี่น่าจะเป็น น้ำยาบ้วนปากหรือว่า <laughs> อะไรไม่รู้นะ ยังไม่ได้พิสูจน์นี่สบู่เหลว แล้วก็มี น้ำร้อนให้นะครับ มีอ่าง นะโอเค มีทิชชู่ เราจะมีถังขยะ แล้วก็มีที่คลุมหัว มีสบู่ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็แชมพูอีกเซตหนึ่ง โอเค
จะดูผมฉี่ไหม
ไม่ครับก็ผมก็สุดๆเหมือนกันนะครับ เป็นห้องน้ำแยกดีกว่า พูดคำว่าห้องน้ำแยกดีกว่า ก็ตรงนี้ฮะ อ๋อ นี่ เป็นห้อง2เตียง สำหรับ3คน มีห้องน้ำในตัว แต่ว่าแยกกันต่างหากจากห้องนอน นะห้องพักครับ นี่เห็นไหมโอ้สุดยอดแล้ว โอเค สุดยอด ที่นี่